รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องหุ่นยนต์ใช้สองเซนเซอร์ร่วมกัน
สวัสดีครับ พบกับเรื่องราวใหม่ๆ ในโลกเทคโนโลยีนะครับ นี่คือเมืองหุ่นยนต์หรือ Robot Land รายการที่ส่งเสริมเรื่องความรู้การสร้างสรรค์หุ่นยนต์ให้เกิดขึ้นบนผืนโลก ด้วยวิธีการง่ายที่สุดเลยครับ เอาของเล่นมาสร้างสรรค์หุ่นยนต์ได้นะเราเจอกันไปหลายต่อหลายตอนแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเริ่มเข้าใจคอนเซปต์แล้วล่ะว่ารายการนำเสนอหุ่นยนต์แบบไหน เราใช้อุปกรณ์ Lego Education นะครับ ก็เป็นตัวต่อ Lego ที่คุณคุ้นเคย มี controller นะครับที่เป็นส่วนที่อาจจะแปลกตาสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือส่วนตัวควบคุม อันนี้จะมารับคำสั่งนะครับจากคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ซอฟต์แวร์Lego Mindstorm คนที่เขียนโปรแกรมนะครับก็จะได้เห็นคำสั่งต่างๆนะครับจับคำสั่งเรียงๆกันปุ๊บปล่อยมาจะปล่อยผ่านสายหรือบลูทูธก็ได้มาอยู่ที่ตัวเครื่องหุ่นยนต์หุ่นยนต์ก็จะทำงานตามคำสั่งที่เราต้องการเราสามารถประยุกต์นะครับเอาหุ่นยนต์ไปสร้างสรรค์เป็นอะไรก็ได้ ไปเป็น mouse trap แบบง่ายๆนะครับก็คือแบบจับหนูได้นะครับเอาไปเป็นหุ่นยนต์เคลื่อนย้ายของหุ่นยนต์นักสำรวจ หุ่นยนต์เตะฟุตบอลโอ้โหเยอะแยะมากมายหลากหลายวิธีการที่จะสร้างสรรค์มันได้นะครับแน่นอนครับรายการนี้ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้จัดทำขึ้นมา เพื่อจะบอกคุณผู้ชมว่านี่คือห้องเรียนในฝันของใครหลายคน ที่อยากจะเรียนรู้เรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับเป็นไปได้แล้วเราจะนำเสนอเป็นซีรีส์นะครับชื่อชุดเมืองหุ่นยนต์นี้ แล้วก็ออกอากาศให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมกันทุกสัปดาห์แบบนี้เลย พร้อมกับ 2 ผู้เชี่ยวชาญด้านหุ่นยนต์ตัวจริงเสียงจริงจากศูนย์การเรียนรู้โรบอทชาย ครูหมอและก็ครูแนนครับ สวัสดีครับ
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 นี่ ในตอนนี้เห็นว่าจะเริ่มซับซ้อนขึ้น
ครับ
จะเอาเซ็นเซอร์มากกว่าหนึ่ง
ครับ
ฮะ
มาใส่ในตัวหุ่น เพื่อให้หุ่นมันมี ตัวตรวจจับหลายตัวทำงานพร้อมๆกัน
ใช่ครับเป็นการทำงานร่วมกันของ2เซนเซอร์
อ่า
อย่าง ก่อนหน้านี้เราเรียนเอาอัลตราโซนิกบวกกับ touch sensor นะครับในการหาทิศทางสำรวจว่าจะไปทางไหนดีอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ให้หุ่นแล้วก็ตัวโปรแกรมทำงานร่วมกัน
ครับ
อาทิตย์นี้ก็คล้ายคลึงกัน แต่เราเปลี่ยนเซนเซอร์ฮะเป็น
อืม
ultrasonic sensor บวกกับเจ้า gyro sensor อ่า
gyro gyro นี่มันมีอยู่ในมือถือนี่ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่า
ที่มันตรวจจับเรื่องทิศใช่ไหมฮะเรื่อง
ถูกต้องครับ
ฮะ
เวลาเราจะพลิกมือถือขึ้นลงหรือการสั่นเคลื่อนไหวต่างๆ
อ่า ใช่
ครับ
อันนี้เอามาใช้กับหุ่นได้ gyro
ใช้กับหุ่นได้ใช่
ใช่
gyro นี่คือ gyroscope นะ อันเดียวกันไหมโอ้โห gyro sensor เลยนี่น่าสนใจนะครับนี่ความรู้แบบนี้นะครับไม่ยากเกินไปถ้าคุณผู้ชมคิดว่าจะตามไม่ทันดาวน์โหลดสิครับดาวน์โหลด
ครับผมอันเดียวกันนะอันเดียวกัน
e-book ของเราเรารวบรวมองค์ความรู้ตรงนี้นะครับไว้เป็นไฟล์ให้คุณดาวน์โหลดฟรีเลยเว็บไซต์ etvthai.tv ดาวน์โหลดแล้วก็มานั่งดูรายการด้วยกันถ้าดูแล้วยังไม่เข้าใจกลับไปย้อนดู e-book อีกรอบหนึ่งในเว็บไซต์ก็มีรายการย้อนหลังให้ดูด้วยนะคุณแอนมีอะไรจะเสริมไหมฮะก่อนที่จะไปสู่ห้องนั้น
ก็ สำหรับการทำงานร่วมกันของ2เซนเซอร์เนี่ยนะฮะก็จริงๆแล้วถ้าเอาไปประยุกต์ใช้ดีๆมีประโยชน์มากนะครับอยากให้น้องๆลองศึกษาตรงนี้
ครับ นี่
ให้ดีเลยนะครับจับตาให้ดีเลย
จับตาดูให้ดีเลยทีเดียวจับไว้ฮะจับไว้แบบนี้เลยฮะเพื่อให้เรา
อ่า จับไว้สองข้างก็ได้ครับอย่างนี้เลย
นะฮะ เดี๋ยวดูรายการไม่ได้ฮะ
<laughs> นะครับ
นะเอาข้างเดียวก่อนหรือไม่ต้องจับเลยก็ได้นะครับแล้วก็ครูเบนกับน้องยูก็จะรออยู่ในช่วง
<laughs> ครับผม
Trick and Tip ด้วยนะครับไปชมกันเลยครับ
ประกอบหุ่นยนต์เขียนโปรแกรม
ประกอบหุ่นยนต์เขียนโปรแกรม
ประกอบหุ่นยนต์เขียนโปรแกรมเอาละครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหุ่นยนต์ใช้งานเซ็นเซอร์2ตัวร่วมกันนะครับ
หุ่นยนต์เขียนโปรแกรม
เราจะมีหุ่นนะครับมาให้น้องๆเลยวันนี้นะครับหุ่นอะไรเอ่ยน้องเปรมรู้ไหม
Tank Bot ครับ
Tank Bot Tank Bot ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับก็คือรถถังนั่นเองนะครับจะมีหุ่นรถถังมาให้นะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับเราสังเกตได้ว่ารถถังเนี่ยล้อนะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไร
วัตขา
ล้อตะขาบนะครับก็คือสามารถตะกุยนะครับสิ่งกีดขวางหรือว่าสามารถตะกุยเดินในพวกเศษของเลโก้นะครับหรือว่าก้อนกรวดก้อนหินนะครับเดินได้เลยนะครับล้อนี้นะครับสามารถตะกุยได้แล้วก็เจ้าเครื่องนี้เนี่ย Tank Bot เนี่ยจะมีมอเตอร์นะครับด้วยกัน2ตัวนะครับใช้ large motor 2ตัวนะครับในการเดินนะครับครั้งนี้ใช้เซ็นเซอร์2ตัวนะครับครูก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับเซ็นเซอร์2ตัวนั่นก็คือตัวแรกเลยนะครับ gyro sensor นะครับ นะครับ gyro sensor นะครับใช้ในการเดินนะครับแล้วก็ gyro sensor เนี่ยสามารถวัดองศาได้นะครับว่ารถเนี่ยเคลื่อนย้ายเนี่ยเลี้ยวไปทางซ้ายหรือทางขวากี่องศานะครับหรือว่าหุ่นเนี่ยสามารถขึ้นเนินนะครับแล้ววัดเนินว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยกี่องศาลงมากี่องศาแล้วนะครับผม วันนี้เราใช้ในลักษณะการเลี้ยวนะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวครับ Ultrasonic Sensor นะครับ Ultrasonic Sensor เนี่ยนะครับใช้ทำหน้าที่ในการวัดระยะห่างนะครับ โดยส่งคลื่นสัญญาณออกไปนั่นเองนะครับ เป็นคลื่นเสียงนะครับ เพื่อไปกระทบกับวัตถุนะครับ แล้วก็สะท้อนกลับมานะครับที่ตัวเซ็นเซอร์นะครับผมน้องเปรมเคยใช้ไหมตัวนี้
เคยใช้
เคยใช้นะโฟกัสล่ะครับ
ก็เคยครับ
แล้ว gyro sensor ล่ะครับ เคยใช้กันไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยเลยใช่ไหมมันเอาไว้วัดองศาในการเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันนะครับ วันนี้เราใช้ 2 ตัวร่วมกันเลยนะครับครูตั้งโจทย์ขึ้นมาให้นะครับ โจทย์ก็คือหุ่นยนต์ Tankbot เนี่ยจะต้องเดินไปนะครับ ด้านหน้า แล้วเมื่อเจอขวดน้ำนะครับ ที่ครูนำมาตั้งให้นะครับ หุ่นยนต์เนี่ยจะต้องเลี้ยวนะครับ ไปทางซ้ายฟังดีๆนะ ไปทางซ้ายนะครับ 90 องศา ก็คือหุ่นยนต์เนี่ยนะครับจะตั้งตรงอย่างนี้นะครับนี่คือ0องศาคือด้านหน้านะครับ เมื่อหุ่นยนต์เดินมาเจอขวดน้ำจะหยุดนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้าย 90 องศาก็คือแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดินต่อนะครับ เดินหน้าต่ออีกนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาอีก 90 องศาตามที่เราตั้งถูกไหมครับ แล้วก็เดินหน้าไปแล้วก็เลี้ยวขวาอีก 90 องศานะครับ สุดท้ายเลี้ยวซ้าย 90 องศา เพื่อให้หุ่นยนต์เนี่ยนะครับ เดินไปเจอขวดน้ำเลี้ยวหลบนะครับ แล้วพอหลบเสร็จขวดน้ำมันต้องอยู่ด้านหลังหุ่นนะครับ ทำเท่านี้ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำโปรแกรมในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวให้พวกเราเนี่ยเริ่มต่อนะครับ ตัวอัลตราโซนิกเนี่ยติดเข้าไปที่หุ่นนะครับ แล้วก็ตัว gyro sensor ติดเข้าไปที่หุ่นนะครับ โอเค
แล้วใส่สาย
ครับ
ใช้พอสี่
อัลตราโซนิกใส่สาย port อะไรดีครับ
พอสี่
port 4เลยใช่ไหมครับโอเคระวังสายไปบังลูกตานะใช่ไหม นี่เหมือนเป็นลูกตาของอัลตราโซนิกนะครับ ถ้าเราบังปุ๊บระยะ มันก็จะเป็นระยะที่อัลตราโซนิกมองเห็นของสายไฟนั่นเอง เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ มันจะบังข้างหน้าใช่ไหมเราก็ใส่ โอเคได้อยู่ครับระยะด้านหน้านะครับ ไม่มีสายไฟบังนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ คราวนี้ติด gyro sensor นะครับ gyro sensor ลักษณะในการติดเนี่ยนะครับ เมื่อหุ่นอยู่อย่างนี้เนี่ยเราวัดองศาในการเลี้ยวถูกไหมครับ สังเกตลูกศรไหมครับที่ gyro sensor จะมีลูกศรอยู่นะครับ ถ้าเราติดแบบนี้หมายความว่าเราวัดองศาในการเอียงซ้ายขวาของหุ่นนะครับ ตามลูกศรที่อยู่ด้านหน้า ถ้าเราจะให้หุ่นเลี้ยวเนี่ยนะครับ เราต้องนำมาติดกับหุ่นแบบนี้นะครับ เพื่อให้หุ่นเนี่ยสามารถรู้ว่าซ้ายหรือขวานะครับ ถ้าเราติดแบบนี้ผิดนะครับ หรือติดแบบนี้ผิดนะครับ ต้องติดแบบนี้เท่านั้นนะครับ หรือไม่ก็คว่ำลงไปเลยนะครับ เพื่อให้ลูกศรเนี่ยมันสามารถวัดองศาในการเลี้ยวได้นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ติดเข้าไปที่ตัวหุ่นครับ โอเค ครับก็อย่างที่เพื่อนๆเคยดูไปนะครับ ก็จะมี port บอกไว้ตรงที่เครื่องนะครับว่าเป็น port ช่อง A ช่อง B หรือช่อง C นะครับวันนี้เนี่ยน้องเขาเสียบ port B กับ C นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็น port ที่เป็นตัวเลขนะครับ ตอนนี้อัลตราโซนิกมันบังแล้วนะครับ มันจะเป็น port ที่1ถึง2 3 4นะครับ น้องเปรมเลือกเสียบ gyro port 1และ ultrasonic port 4นะครับ นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโปรแกรมที่เขาจะทำเนี่ยในการหลบขวดเนี่ยจะทำยังไงนะครับ เริ่มเขียนโปรแกรมครับผม โปรแกรมที่จะเขียนเนี่ยจะต้องเขียนให้หุ่นเดินไปด้านหน้าเป็น on ก่อนนะครับ เพื่อเตรียมตัวที่จะเจอกับขวดน้ำที่อยู่ด้านหน้านะครับ โอเคคราวนี้เราได้ตัวเดินหน้าเป็น on แล้วใช่ไหมครับ เดินหน้า on ก็คือมันจะเดินไปเรื่อยๆ จนกว่าเซนเซอร์อัลตราโซนิกจะเจอขวดน้ำในระยะ ใส่ตัวเซนเซอร์ครับผมสีส้ม นะครับ ครับ แล้วกดฟังก์ชันครับ ไปที่อัลตราโซนิก นะครับ
เราโซนิกตา
โอเคครับ ไปที่ compare นะครับ แล้วก็ distance centimeter นะครับ คราวนี้ลองเสียบสายดูไหม แล้วมันจะขึ้นนะครับ ระยะที่หน้าจอของคอมพิวเตอร์เรานั่นเอง เพื่อนๆเขาจะได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยขวดอัลตราโซนิกเนี่ยมันมองในระยะกี่เซนแล้วนะครับ คราวนี้เห็นไหมครับ มุมขวาล่างสุดเลยนะครับ น้องเปรมเอามือไปบังใช่ไหมมันจะระยะมันจะสั้นลงเรื่อยๆโฟกัสลองดูครับ พอโฟกัสเอามือออกมานะครับ ระยะที่คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันอัลตราโซนิกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เหมือนมันยังมองติดอะไรอยู่ใช่ไหม ไม่เป็นไร ระยะที่เราใช้คือถ้าเจอขวดในระยะนี้เนี่ยหุ่นจะต้องถอยหลังก่อนไหมเพราะว่าถ้าเลี้ยวเลยอาจจะชนได้ถูกไหมครับ หรือว่าเลี้ยว2ล้อก็อาจจะได้นะครับ น้องเปรมลองคิดดูว่าใช้เลี้ยวเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เห็นน้อยกว่าเท่าไหร่ดี ระยะ
น้อยกว่า
น้อยกว่า
หก
6 โอเค น้อยกว่า 6 เซนก็คือ5เซนติเมตรถูกไหมครับ หุ่นก็จะหยุดต้องใส่มอเตอร์เป็น off ก่อนนะครับ BC เป็น off ต่อจากตัวเซนเซอร์นะครับ โอเค เพราะว่า ให้ชัวร์ไว้ก่อน พอเห็นปุ๊บหุ่นจะหยุดทันที หลังจากนั้นเราค่อยมาเริ่มโปรแกรมเลี้ยว แต่โปรแกรมเลี้ยวครั้งนี้ไม่ได้ใช้แบบปกติแล้วนะครับ เพราะเรามีตัวอะไรเอ่ย
มีใจรู้
gyro sensor มาวัดมุมเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวให้น้องเปรมเนี่ยใช้ move tank นะครับ กดลบตัวนี้ออกก่อนนะครับรีบไปหน่อย คราวนี้ใช้ move tank นะครับ หรือว่าเมื่อกี้ตั้งให้ถอยหลัง
ตั้งให้ถอยหลัง
อ๋อ งั้นถอยหลังก่อนก็ได้ครับ โทษที move steering เข้าไปก่อนครับ ถอยหลัง1 rotation ใช่ไหมครับ โอเค พอถอยหลัง1 rotation เสร็จ หุ่นจะต้องเลี้ยวนะครับ คราวนี้เราดูที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้ gyro sensor เนี่ย ค่ามันไปที่ 800 เท่าไหร่เอ่ย 800 900 แล้วใช่ไหมครับ
900
ค่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าตอนเราเสียบเนี่ย เรายังไม่ได้รีเซ็ตตอนที่รถตั้งอยู่กับที่ เพราะว่าตอนที่น้องเปรมเสียบเนี่ย น้องเปรมถือหุ่นอยู่แล้วเสียบถูกไหมครับ ค่ามันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยครูจะวางหุ่นกับพื้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ อันนี้คือการ reset นะครับตัวเซนเซอร์นะครับ คราวนี้ครูจะเอียงรถไปทางซ้ายนะครับ คือตามโจทย์ที่เราต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อหลบ ค่าเป็นไงครับ
เพิ่มขึ้น
ติดลบติดลบนะครับ แต่พอครูนะครับหันหุ่นไป 90 องศาเป็นไงครับ หน้าจอ เห็นไหมครับ ตัว gyro sensor ก็ขึ้นค่าลบ 90 องศา แสดงว่ามอเตอร์ move tank เนี่ยจะต้องตั้งเป็น on นะครับ move tank เป็น on และความเร็วเห็นไหมครับ C เป็นลบ B เป็นบวกน้องเปรมใส่ C เป็นลบ B เป็นบวกครับ B บวกB บวกนะครับ แต่ว่า B ให้ใช้แค่ 30 พอนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าหุ่นเราเลี้ยวยังไงแสดงอาการยังไงออกมา โอเค คราวนี้เราจะใช้ตัว loop ครับ ใช้ loop ในการตั้งเซนเซอร์นะครับไปที่ loop ครับ โอเค ใส่ move ไม่ใช่ครับ ใส่เฉพาะ move tank ด้านหลังครับ ไม่ครับ เอา loop ไปไว้ด้านหลัง loop ไปไว้ด้านหลัง คราวนี้เราลากมอเตอร์เข้าไปในตัว loop move tank ตัวนี้ครับ ไว้ใน loop ตัวเดียวเลย ตั้งฟังก์ชันท้าย loop เป็น gyro sensor เลยAngle นะครับ คือการวัดองศานะครับ หรือมุมนั่นเองนะครับ ใช้ค่าติดลบ 90 นะครับน้อยกว่าลบ 90 ถูกแล้วครับ แต่จริงๆน้อยกว่าลบ 90 มันคือลบ 91 ถูกไหมเราอาจจะต้องลบ 89 เพื่อให้ค่ามัน 90 พอดีลบ 89 ครับ โอเค คราวนี้พอเลี้ยวเสร็จหลบเสร็จแล้ว เราต้องเดินหน้าต่อเพื่อให้มันพ้นขวดใช่ไหมครับ เดินหน้าต่อครับ เดินหน้าเท่าไหร่ดี
หนึ่ง ต้องประมาณหนึ่งก่อนเลย
ใช้ move steering ถูกไหมครับ1 rotation ก็ได้ง่ายดีนะครับ ความเร็ว 30หลังจากนั้นเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาก็ทำเหมือนตัวนี้เลยนะครับทำเหมือนตัว loop นี้เลย แต่ว่าเราสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อให้มันเลี้ยวขวานะครับ ความเร็วก็จะเป็นมอเตอร์ B เป็นลบ C เป็นบวกถูกไหมลบ 30 ครับมอเตอร์ B มอเตอร์ C บวก 30 นะครับ โอเค คราวนี้ตั้งเป็น on เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ loop เหมือนเดิมเลย นะครับ เพื่อเลี้ยวขวา นะครับไว้ท้ายครับ ไว้ท้ายต่อจากตัวเดินหน้าครับ เราจะไม่เอาตัวเดินหน้าไปไว้ใน loop ครับ แยกจากกัน คราวนี้เอาไว้หลังตัวเดินหน้า ตั้ง gyro ก่อน ครับ angle ครับ คราวนี้เลี้ยวขวาค่าจะเป็นบวกนะครับ ให้เราตั้งมากกว่านะครับ จากน้อยกว่าแก้เป็นมากกว่าครับ มากกว่า 89 ครับ โอเคครับ คราวนี้เอาเดินหน้า1 rotation มาไว้ด้านหน้าตรงนี้ครับ โอเคครับ แล้วก็ใส่ตัว reset ครับ ตรงนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ตัว reset gyro sensor ครับ ลากขึ้นมาครับไว้ด้านหน้า loop ของ gyro sensor นะครับ เราตั้งเป็น reset ครับ เห็นไหมครับคราวนี้เอาตัวที่ 1 ไปไว้หน้า loop อีกอันหนึ่งครับ copy ไปเลย control คลิกไป โอเคครับ เนี่ย ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายเดินหน้าและเลี้ยวขวาเพื่อหลบขวดนะครับ โอเค เดี๋ยวให้เราลองดาวน์โหลดนะครับ แต่จริงๆแล้วต้องมีเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งถูกไหมครับ น้องเปรมเพิ่มเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับเพิ่มเลี้ยวขวาอีกตัวหนึ่งก็คือก๊อปตัวนี้ได้เลยนี่น้องเปรม เดี๋ยวลบตัวนี้ก่อนครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ โอเคน้องเปรมกด Copy ตั้งแต่ตัวสีเหลืองเดินหน้าแล้วเลี้ยวขวานะครับกด Copy ครับลากไปเลย นะครับ ต่อเลยครับหลังจากนั้นต้องเลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งทีเพื่อจบโปรแกรมอยู่หน้าขวดถูกไหมครับ เราก็ลากตัวนี้นะครับตัวเลี้ยวซ้ายนะครับแค่ตัว reset กับตัว loop ครับ โอเคไปไว้ท้าย loop สุดเลยอาจจะ Ctrl C แล้วไป Ctrl V ที่ตรงท้าย loop ครับกดคลิกให้เป็นสีขาวก่อน โอเคครับ คราวนี้ก็กดว่างครับ Ctrl C กับ Ctrl V คราวนี้ลากขึ้นมาต่อครับตรงท้าย อย่าลืมตัว reset นะครับ โอเคครับโปรแกรมก็สมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวเราดาวน์โหลดลงเครื่องเลยครับ โอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปทดลองกันที่สนามนะครับ ครับหลังจากที่เราทำโปรแกรมกันเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยครูลองให้น้องเปรมกับน้องโฟกัสเนี่ยเขาลองทดลองดูก่อนนะครับแต่สรุปว่าเป็นไงครับ rotation ที่ตั้งมา1มันเป็นไง
มันชน
มันชนมันน้อยเกินไปนะครับเขามีเพิ่มเติมนะครับตอนที่เดินหน้าเนี่ยเพิ่มเป็น2และ3 rotation เดี๋ยวครูจะให้น้องเปรมเนี่ยอธิบายครับกับเพื่อนๆทางบ้านว่าช่วงไหนบ้างที่เขาแก้นะครับจะมีอยู่2ตอนใช่ไหม2ช่วงที่เราแก้จาก1กลายเป็น2และ3นะครับการทำหุ่นยนต์เนี่ยนะครับเราจะต้องแก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนโปรแกรมนะครับเพื่อให้มันสมบูรณ์นะครับ 100% นะครับเมื่อกี้เนี่ยเขาเดินเนี่ยเกือบจะพ้นแล้วแต่ว่าตัวรถเนี่ยล้อหลังเนี่ยนะครับไปเฉี่ยวกับขวดหน่อยเดียวครูก็เลยให้ปรับปรุงใหม่นะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูแบบสมบูรณ์นะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มกันครับน้องเปรมวางหุ่นนะครับผมแล้วก็ทดลองเดินนะครับ พร้อมเราเริ่มเดินครับ เจอขวดน้ำนะครับในระยะ5เซนติเมตรที่เราตั้งไว้นะครับจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้เป็น
เป็นสองครับ
2ใช่ไหมครับแล้วตรงนี้เดินหน้า
อันนี้เดินหน้าเป็นสาม
เพิ่มเป็น3โอเคครับแล้วก็เลี้ยวปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็จบนะครับ โอเคครับจะเห็นได้ว่าหุ่นยนต์เนี่ยนะครับสามารถหลบขวดน้ำนะครับที่อยู่เป็นสิ่งกีดขวางด้านหน้านะครับคือการใช้เซ็นเซอร์นะครับ2ตัวนะครับในการทำหุ่นยนต์นั่นเองนะครับหรือจึงมีชื่อตอนว่าหุ่นยนต์เนี่ยสามารถใช้เซ็นเซอร์2ตัวร่วมกันทำงานได้นะครับแต่ว่าเราต้องจัดลำดับนะครับว่าเราต้องใช้เซ็นเซอร์ตัวไหนก่อนและเซ็นเซอร์ตัวไหนหลังนะครับให้มันสมบูรณ์นะครับบางทีเนี่ยเราใช้เซ็นเซอร์เนี่ยที่ถูกแล้วนะครับในการอย่างเช่นเขาออกภารกิจมาว่าต้องหลบขวดน้ำแบบนี้นะครับบางคนเนี่ยติด gyro sensor ติดอัลตราโซนิกถูกแล้วแต่ว่าการใช้เนี่ยเรียงลำดับผิดเท่านั้นเองนะครับผมการใช้โปรแกรมเนี่ยก็จะต้องทดลองนะครับผมทำบ่อยๆนะครับฝึกฝนนะครับเป็นอยู่เป็นประจำนะครับเหมือนน้องเปรมและน้องโฟกัสเนี่ยนะครับก็เข้าการแข่งขันมาก็มากพอสมควรนะครับผมก็เริ่มจากศูนย์เลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับนะครับก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องมีความพยายามนะความกระตือรือร้นในการทำนะครับไม่ใช่แค่เรื่องหุ่นยนต์นะครับผมเรื่องอะไรก็ได้ครับที่น้องๆทำแล้วรู้สึกว่าเรารักมันนะครับเรามีความสุขที่จะทำมันเนี่ยเราก็ นะครับตั้งใจทำมันให้เต็มที่นะครับผมจะได้ประสบความสำเร็จอย่างน้องเปรมเนี่ยก็ได้รองอันดับหนึ่งมานะครับผมในการแข่งขัน World Olympic ใช่ไหมครับ ของระดับภาคใช่ไหมครับครับผมก็ยังไงก็การทดลองครั้งนี้เนี่ยน้องเปรมกับน้องโฟกัสเนี่ยก็ทำนะครับได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับโดยการใช้ gyro sensor กับ ultrasonic sensor ครับผมสำหรับวันนี้นะครับการทดลองครูขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
Trick and Tips.
Trick and Tips
Trick and ครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรครับน้องยู
เรื่องกลไกการกระพือปีกครั้งที่ตอนที่5ครับ
ตอนนี้ 5 แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับสำหรับวันนี้นะคะเราก็กลับมาใช้ที่ตัว Large Motor กันนะคะก็คือจะเป็นการใช้ตัวเพลาเข้ามาเพิ่มนะคะมี 2 ตัวเลยตัวนี้กับตัวนี้นะคะ
ครับ ครับ
ลักษณะจะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
ทีนี้ อันนี้ก็จะใช้เป็นกลไกของการสไลด์ของตัวเพลานะคะ ทีนี้เราจะมาให้น้องยูตกแต่งตัวนี้เพิ่มกันอีกหน่อยนึง
แต่ มีอันนี้ครับ
ตัวไหนตัวไหนอ่ะ ไปเลยอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะไม่กลับหัวแล้วครับ
โหติดปีกเท่มากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะติดปีกไหนๆโชว์ให้กล้องดูหน่อย
นี
ผล่งานน้องยูนะครับติดปีกเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมาดูรูปแบบการทำงานของตัวโปรแกรมกันนะครับต้องทำอะไรก่อนเสียบสาย
ใช่ครับ ต้องเสียบสายแล้วก็มา
นี้เราเริ่มที่
จะ
power ระดับไหนดี
เอาสูงสุดก่อน
เอาสูงสุดเลยใช่ไหมครับ สังเกตกลไกการทำงานของมันนะคะ จะเป็นลักษณะการสไลด์ของตัวเพลาแบบนี้หนูกดไว้
มันจะนวดมือนะครับ
พอมอเตอร์เหวี่ยงขึ้น ตัวเพลาไอตัวคานตัวเพลานะคะตัวนี้ก็จะยกขึ้น
เฮ้ย
ปีกก็จะยกขึ้นตามนะคะ
นี่คือวิธีการกดทุกตัว
พอมันหมุนลงปุ๊บ มันก็จะยกลง
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของกลไกการกระพือปีกนะคะที่เราสามารถนำมาดัดแปลงใช้ในหุ่นยนต์ต่างๆได้นะคะ
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยว่าต้องการให้ตัวหุ่นนั้นออกมาในรูปแบบไหนนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บา
ย
ย
เป็นยังไงล่ะครับน้องๆและคุณผู้ชมทุกท่านเลย คงจะเข้าใจการทำงานของเซ็นเซอร์มากขึ้นแล้วนะครับ นี่เซ็นเซอร์นี่แปลว่าตรวจจับนะครับ แล้วก็ตรวจจับได้ด้วยวิธีการต่างๆนะซึ่งเซ็นเซอร์แต่ละชนิดก็เยอะแยะมากมาย โลกยุคนี้เป็นยุคของเซ็นเซอร์นาฬิกาข้อมือเราเนี่ยยังเป็นเซ็นเซอร์เลย เดี๋ยวนี้ตรวจจับได้นะจะยกขึ้นมาปุ๊บก็จอติด วางลงไปก็จอดับอะไรประมาณนี้ หรือว่าวัดเรื่องสิ่งที่เราอยู่แล้วอยู่ในอุณหภูมิแบบไหนความชื้นแบบไหนเยอะแยะมากมาย โลกรอบตัวเรามันเป็นโลกแห่งเซ็นเซอร์ไปแล้ว มันเป็นการตรวจจับวัดทั้งหมดนะครับ อินเทอร์เน็ตก็เข้ามาอยู่รอบตัวเรา นี่ ฉะนั้นความรู้หุ่นยนต์ ใครๆก็เริ่มเรียนได้แล้วนะครับ ไม่ยากเกินไปจริงๆ จริงไหมครับคุณแอน
จริงครับผม
คุณหมอว่าไงฮะ
ครับผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ
โอ้โหขนลุกไปหมดเลย
นะ
<laughs> น่าเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาถามคำถามดีกว่า เพราะวันนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยรอช่วงนี้อยู่เลย
ครับผม
เราจะถามคำถามอะไรดีครับ
อยากจะถามน้องๆนะครับว่าเจ้าหุ่นยนต์นักสำรวจที่เราเอาเซ็นเซอร์ มากกว่า1เซนเซอร์เนี่ยเข้าไปประกอบร่างมันขึ้นมาในวันนี้นะครับ
ฮะ
มี น้องๆเขาใช้เซนเซอร์อะไรเข้ามา ตรวจจับ
บ้าง
บ้างนะครับ
อ่าอ่า
ก็มี choice ให้เลือก
มี choice มี choice ฮะ
มี choice ให้เลือกนะครับ ระหว่างข้อ1นะครับ เรียกว่า Giant Sensor
อืม
บวกกับ Ultrasonic Sensor
อืม
นะครับ หรือข้อ2 Gyro Sensor
อืม
บวกกับ Ultrasonic Sensor
ตอบไม่ยากเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ Facebook Page ของเรา
ครับผม
facebook.com/etvkids จะพิมพ์ URL หรือจะ search ยาวก็ได้หมดนะ จะแจกอันนี้ฮะ แจกหมวกใครตอบคนแรกเอาหมวกไป หมวกงาน WRO World Robotic Olympic นะครับ แล้วก็มีหนังสือจากนานมีบุ๊กนี่ Home Run 1 และ Home Run 2นะครับ บ้านวิ่งฮะ Home Run ไม่ใช่ฮะเจ้าหนูเบสบอลครับ
ไม่ใช่
นี่เกี่ยวข้องกับกีฬานะครับ อันนี้เป็นการ์ตูนชุดความรู้กีฬาจากสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กนะครับขอบคุณสำหรับการส่งของรางวัลมาแจกในรายการของเรา คนที่ 1 คนที่ 2 ใต้คอมเมนต์เอาไปเลยนะวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับ รายการเรายังมีเว็บให้คุณได้ไปดาวน์โหลดเนื้อหานะครับ etvthai.tv ส่วนอีเมล etvkids@gmail.com ก็เขียนมาหาเราได้จะติชมอะไรแบบไหนบอกได้ เรารับได้ทุกรูปแบบแล้วก็รวมไปถึงศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาเนี่ยอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ วันนี้ครูม้อครูแนน และผมหนุ่ยพงศ์สุขลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้เราลองตัวที่มาทำเขาเรียกเป็นหุ่นยนต์มินิกอล์ฟจำลองการตีกอล์ฟ
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ครับผม ทีนี้เราจะมาลองสร้างหุ่นกันดูว่าไอ้เจ้าหุ่นตัวเนี้ยหน้าตามันจะเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็ทำยังไงให้ลูกมันลงหลุม
อย่าลืมติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย